ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะฮะชนกันสองครั้งเลยนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้รถทั้งคันดูภาพนะครับน่ากลัวจริงๆฮะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
โอ้
ท่วมเลยอะ ลุกไหม้ท่วมคันแบบนี้
เออ ครับโอ้แล้วเสียงรถหวอดังมาแต่ไกลนะนี่เป็นภาพนาทีเพลิงไหม้รถยนต์สีขาวคันหนึ่งฮะบริเวณบนสะพานถนนสะพานพระรามสี่ขาออกพื้นที่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกู้ภัยเนี่ยต้องขอสนับสนุนรถดับเพลิงเทศบาลนครปากเกร็ดจำนวนสองคันมาดับเพลิงใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีใกล้กันเนี่ยพบรถยนต์สีแดงรถกระบะสีขาวแล้วก็รถยนต์สีดำสภาพหน้ารถแล้วก็ท้ายเนี่ยพังเสียหายห่างออกไปประมาณสักห้าสิบเมตรพบรถยนต์อเนกประสงค์สีขาวท้ายรถนี่ก็พังเช่นกันนะครับตรวจสอบแบบนี้ฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
อืม
ก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถยนต์ชนท้ายกับรถอเนกประสงค์อย่างแรงจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังไปตกลงกันบริเวณใต้สะพานจุดเกิดเหตุจู่ๆเกิดอุบัติเหตุรถชนครั้งที่สองฮะคราวนี้ทำให้เพลิงเนี่ยไหม้รถเลยนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อืม
ชายอายุ สี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์สีดำเล่าบอกว่าก่อนก่อนหน้าที่รถจะชนเนี่ยเขาเนี่ยบอกให้คู่กรณีตอนที่ชนนะครับไปรอข้างล่างก่อนอ่าเขาเนี่ยก็เดินไปโบกรถให้ขับเบี่ยงไปอีกช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหจังหวะนั้นมันอาจจะมืดเลยเนาะ
อืม
ประมาณสักห้านาทีได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นทันทีนะครับส่วนหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนนี้เจ้าของรถที่เกิดเพลิงไหม้บอกว่าตอนที่ขับรถขึ้นสะพานเห็นว่ารถคันด้านหน้าขับชะลอตัวเธอก็ขับตามไปเรื่อยๆนะฮะกระทั่งถึงทางโค้งบนสะพานรู้สึกเหมือนเอ๊ะถูกชนท้ายอย่างแรงจากนั้นเหตุการณ์มันก็มั่วไปหมดเลยนะครับเอาฟังเสียงเธอเล่าหน่อยฮะ
อืม
รอใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอหนูชะลออะแล้วเหมือนมันตุ้มมาทีหลังเลยพี่
อ่ะ
แล้วหนูก็ มันไม่ได้มองอะไรหันเลยอ่ะ มันตุ้มมาทีหลังอะแล้ว นั่นแหละ มันก็ตลบแบบ
เห็นรถข้างหน้าชะลอ
ใช่
และรู้อีกทีคือมีลักษณะของการชนท้ายออกมาแล้วหลังจากนั้นก็รู้ไม่รู้อะไรอีกแล้ว
ใช่
เนี่ยนะถือว่าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
บทเรียนหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีนะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรที่มันเป็นแบบบนสะพานหรือว่าบนทางด่วนเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราเคยนำเสนอหลายครั้งนะควรจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่หรือว่าการพื้นที่หรือว่าแสดงแสดงสัญลักษณ์ให้คนหรือว่ารถที่ขับตามมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ เขารับรู้
เออได้เห็นชัดๆหน่อยเนี่ยจังหวะนี้มันอาจจะมืดด้วยเนาะแล้วก็ไม่มีอาจจะลักษณะแบบอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรรถไม่เยอะ
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรจังหวะที่จะเคลียร์เนี่ยดูดิเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบ
อืม
อืม
มันอาจจะ
นี้ขึ้นนะ
เราไม่มั่นใจว่าเหมือนน่าจะฝนตกด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่งเกิดด้วยอะ
เพราะเห็นถนนเปียกเลยนะเนี่ยน่า
อืม
เออ
จะลื่นด้วยเนาะ
ขับรถ
ตอนแรก สอง คันใช่ไหมพี่เจตครั้ง
ขับ
ค่ะ
แรก และอีกครั้งหนึ่งคือ สาม คันเท่ากับ
สามคัน
อื้อฮือ
ทั้งหมดห้า คันเลยอะ
รวมทั้งหมดห้าคันเนี่ยเดี๋ยว
เยอะมาก
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดเนี่ยก็จะเชิญคนขับทั้งห้าคันไปสอบปากคำเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ